ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ พลังงานความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ King of Cups Ace of Wands Seven of Wands Six of Wands Strength The Chariot The Hangman พลังงานความรักของคุณตอนนี้ค่อนข้างดีมากๆ ค่อนข้างเสถียร ค่อนข้างมีความสุขมากๆเลยนะคะ เหมือนกับคุณและเขากำลังเฝ้ารอคอยที่จะได้พบเจอกันนะคะ นับวันนับคืนรอเลยนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้ว่าคุณและเขาอาจจะอยู่ห่างไกลจากกันนะคะ บางครั้งคุณอาจจะมองว่ามันมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ค่ะ มันแค่เหมือนกับช่วงเวลาของการการได้สื่อสารกันนะคะ มันอาจจะติดขัด มันอาจจะไม่ได้สื่อสารกันบ่อยๆเนาะ แต่ตัวคุณนะคะ ก็สามารถที่จะเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ได้นะคะ คุณสามารถที่จะเอาชนะใจเขาได้เนาะ คนคนนี้ค่อนข้างเชื่อใจไว้ใจในตัวคุณค่ะ คุณจะมีวิธีในการติดต่อสื่อสารกับเขานะคะ มีวิธีที่จะทำให้เขามีความรู้สึกว่าไม่มีใครที่เหมือนคุณ คุณสามารถที่จะเอาเขาอยู่นะคะ สามารถที่จะกำราบความดื้อของเขาได้ค่ะ แม่หมอขอเปิดไพ่ออราเคิลหนึ่งใบนะคะ ข้อความที่เขาอยากสื่อสารกับคุณ I'm starting to understand our connection เขาเริ่มจะเข้าใจแล้วนะคะว่าคุณและเขาสามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้ค่ะ มันเหมือนกับตอนนี้เขาค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวคุณนะคะ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำให้เขามีความรู้สึกว่าเวลาที่เขาคิดถึงคุณ คุณก็จะส่งข้อความหาเขา หรือเวลาที่คุณคิดถึงเขานะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยากส่งข้อความมาหาคุณนะคะ มันเป็นการเชื่อมต่อกันที่มหัศจรรย์มากๆเลยนะคะ ทำให้เขายิ่งเข้าใจในตัวคุณ แล้วก็จะยิ่งรักคุณมากขึ้น ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะสามารถเติบโตและพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณได้พบเจอกับความรักดีๆนะคะ